ดัง
ไปเงียบเงียบเงียบพูดมาก
แล้วน็อกไปสอง
หรือยัดก่อนก็ได้
ข้างล่าง
มาแล้วมาพี่ตรงตัวประตู
โอ้ยโอ้ยโคตรแรงเจ็บเท้าเจ็บเท้า
แล้วยังไง
นี่
แบกเพื่อนไป
เฮ้ยลุงตาย
โอ้แค่บอทตัวเดียว
โอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วบอทกูรู้เวลาว่าบอทอะ
เยี่ยมตัวเดียว
เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ID กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน UC ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
มีสาวสองคนว่ะเอาไงดีวะ
ถ้าเจอสาวเราต้องแอคนะ
มา
ใจเอ็กสาวสาวชอบ
เริ่มจากเสียงก่อนเลยเริ่มจากทำเสียงแอคก่อนเลยเสียงล่อก่อนเลย
ราคามัน
เออใช่อ่ะเดี๋ยว
ยังไงไหนลอง
สวัสดี
พี่
เออ
test ให้ดูอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
พวกเองดูพวกเองดูนะ
ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
เสียงคนละมุน
เฮ้ยเย้
เนี่ยใช่ปะเออ
เจ๊โคตรตึงเลยเฮ้ย
เนี่ย
เฮียน้ำเดินเลยอ่ะ
เอ็กสาวสาวชอบอ่ะ
สัตว์น้ำเดินเลยคือ
เออแบบสาวสาว
เออ
love เลยอ่ะ
เออ
ดูดิมันไปพูดอย่างเงี้ยมันเอากระเทยกลับบ้านไปสองคนตรงนี้
แบบสาวแบบ
เออใช่ใช่ใช่
โอเค
คือแบบตกหลุมรักเลยในน้ำเสียง
แบบคือแบบถ้าเสียงหลอกก็ได้ใจสาวไปแล้ว 90% อ่ะ
ทุกวันนี้คือมันตูดบานแล้วอะไอ้เบอร์หนึ่งอะ
เออ
ชอบตูดมากเลยชอบตูดมากเลย
ยังไงวะ
ก็เฮียนะ
ผู้หญิงรวมผู้ชาย
พูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
เอาแบบนี้ดีวะ
เอาจริงกูรู้มึงพูดจริง
พูดเล่นนะครับ อย่าก็อย่าจริงจังกับทุกเรื่องนี่ก็ไม่ได้จริงจังกับทุกเรื่องอ่ะเออเกินไปเปล่า
เออทำไมเป็นคนแบบนี้วะเออ
ทำไมต้องบูบี้คนอื่นอ่ะเกินไปเปล่า
บูลลี่หรือเปล่าไม่ใช่บูบี้พูดก็พูดไม่ถวด
บูเบียถูกแล้วเออแต่พี่
เออบูบี้
เออบูบี้
ตามสมัย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไปอยู่
ไม่ทันเลยนะลุง
เออ
ไหนมาครับเบอร์ซี่ไปอยู่ไหนมา
โอ้ โคตรกำ
มึงอะกำตาแดงกำมามึงอะ
ไม่ทันยุค
แย่ละแย่ละ
ไม่ทันยุคสมัยใหม่ อีคือ
สวยดีสวยดีแล้วตงเย้ครับเก็บน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งคนครับคุณผู้ชมหรือเชื่อฮะช็อตนี้
คู่หลานว่าพี่ดัง
ไปเงียบเงียบดีเงียบพูดมาก
แล้วน็อกไปสอง
เฮ้ย
แล้วย่างสด
ลุงปืนลั่นโคตรตึงเลยเฮ้ย
โคตรแอคชอบร้าน
ยังไงแล้วย่างสด
แล้วแอคอะทำตัว
เอ๊ะ
เรียบร้อยตายห่าไปแล้ว
หุ้ยตาร้องเพลงเอ้าตะวันแป๊บนึงใจเย็นตะวัน
มันมาจากไหนวะ
พี่กำลังมาช่วยเอ้า
ตายแล้ว
ลาด
โอ้ย
เยอะละเอ้ยบนบ้านเจ็บบนบ้านเจ็บหนัก บนบ้านเจ็บหนักเบอร์ซี่ทำไรโอ้เบอร์ซี่โคตรภาระเลย
ได้กูมานี่
อันนี้จริง
เออ แบ่งมาชุดหน่อยคนหนึ่งก็ได้หรือยัดก่อนก็ได้
ข้างล่าง
มาแล้วมาอยู่ตรงประตู
โอ้ยโอ้ยโคตรแรง
โอ้โหแล้วยังไง
ไอพี่ปืนลั่นไม่ชุบกูน่านเลี่ยม
เฮ้ยจะปาทำไม
น่า
โอ้ยย่า ไม่เอา ขอร้องแล้วพี่เวลาครับผมขอโทษครับพี่
ได้โอเค
จะไม่ทำอีกแล้วพี่
อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวกูนะมึงอะ
เอียโคตรตึงเลย
พี่บุญลั่นรูปหล่อ
โอ้
แค่นั้นแหละ
ยตายตายเหี้ย
เอาเฮ้ยแล้วเป็นอะไรตายเบอร์3
พี่บุญลั่นรูปหล่อห้ามเล็ก
อ้าวเรียกความเล็กไอ้เหี้ยไม่น่าชุบเลย
ไอ้ที่แม่งโคตรยิ่งกูเหี้ยแม่งไม่
ห้ามเล็ก
เนรคุณ
ชุบกูไอ้สัส
ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ต้นเล็กอ่ะ
เฮ้ยโน่นโน่นเสียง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 เท้าเสียงเท้า
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยลุง
แบกเพื่อนไปโยน
โคตรตึงเลยเฮ้ยลุง
แบกลูกน้องไปโยนน้ำดิ ไม่ปากดีวะ
ลูกน้องพ่อ
อ้าว ไอ้สัตว์มึงด่าใครวะไอ้เหี้ยลีโอเหรอ
ลูกน้องพ่อมึงอะ
แบบลุงปืนลั่นโคตรตึงอ่ะเฮ้ย
เออเดี๋ยวลุงบุญล่าครับเดี๋ยวตานี้แบกเองไม่ต้องห่วง
กูคือลูกพี่ตรงเยนะกูจะบอกให้ ไอ้แล้วมึงมายืนบังทำเหี้ยอะไรกันออกไป เอาออกไปดิเฮ้ยไม่ออกได้ ไอ้สัตว์ออกไม่ออกถามแค่นี้
แย่ละ
ฮะ
เฮ้ยจะเล่นระเบิดกันทำไมชาติหมาตัวไหนแม่งป่าระเบิดวะแย่เกิน
คนตรงนี้มีคนมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยหน้ากูมีคน มาเร็ว
ตายซะ
ตายตายไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
โอเคนี่จะมาช่วย
เอ้ยตอนนี้เราต้องสามัคคีกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ว่าอะไรกันเถอะ
ก็มาดีก็มาดีก็มา
เลิกพูด
เอ๊
เร็วดี
มากด้วย
ะ เอ๊ะสามัคคีคือพลังสามัคคังคือพอดี
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ตาย
โอ้แค่บอดตัวเดียว
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วบอทกูก็กูรู้ไปแล้วว่าบอทอะ
เยี่ยมตัวเดียว
ชิบหาย
No, God!
เนี่ย
แล้ววันนี้เล่นเกมได้แสดงว่าแม่ไปเล่นไพ่ดิเลยขโมยโทรศัพท์แม่มาเล่นเกมได้เนี่ย
ใช่ขโมยโทรศัพท์แม่มาเล่นแถมขโมยตังค์ไว้ด้วยอีก2,000
เอ๊ะ
ตบหน้าแม่ตัวเองเพราะว่าแม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์
อ่ะลุงครับเล่าใหม่ดิ
โคตรโหด
ฮะ
เอ๊ะ
โอ้โหลุงปืนลั่นตบหน้าแม่ตัวเอง
มึงอะ
เฮ้ย
เกิน
โคตรแย่อะ
ลุงโคตรเกินเลยลุงปืนลั่นอายุแบบ 30เลย
ลุงก็เกินตบหน้าแม่ตัว
ลุง
ใช่ปะ
เองเกินไปครับบางที
เฮียอะไรกูไปเป็นพี่สาวแม่มึงตอนไหน
ใช่ใช่
หนูสอยเลย เฮ้ยเจอคนกูเจอคน
เจ๊คนไทยไทยชมวะ
คนกี่ครั้ง น่าแล้วลุงไม่ mark ก็เฮ้ยลุงไม่
สามัคคีคืออะไร
mark นี่ไม่รู้นะเฮ้ย
เดี๋ยวดิกูหาไม่เจอแล้วเมื่อกี้กู
อีโกก้าอีโกก้า
นี่มันอยู่นี่นี่นี่
หน้าตรงนั้นแหละ
แล้วน็อกพอดีว่ะ
แยกกันนะ
อุ้ยหลาดดูดิ
จริง
เบอร์ซี่อัดตัวครับปืนลั่นอัดตัว
อยู่ในใจ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบ
เออ
ใช่ครับใช่ครับเออ
อัดตัว
แกงนี้เอาแต่อาตรงหัวครับเออ
มึงก็ให้กวาดตูดมึงปะล่ะ
เออ
กวาดตูดมึงก็ได้นะมึงอัดตัวมึงเอาไง
จิ๋มลูกคนหนูระวังโดนจู่ลูกคนจนนะครับฝากไว้
โอ้ยเกินไป
เออตามมานี่เดี๋ยวน็อกตาเดี๋ยวน็อก แย่ละแย่ละแย่ละ
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลไม่เป็นไรมันอยู่ไกล
ไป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 
ไม่ได้อะ
ตะโขบก็ไม่มีแย่ละแย่ละซีมาซายาบาย
ไปไปไป อุ้ยมันสวนมันสวน อุ้ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออก็ดูอยู่แหละนะ
ใช่ใช่
น็อกแล้วกูไกลอ่ะดิตามมาดิต้าไอ้เติมไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยไอ้ตุ๋ย
ตุ๋ยพ่อ
สาวสาวโดนกูสมุย
โอ้ยกูน็อกว่ะไว้ไว้จูไว้เชิงไว้อย่าไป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 
มันไหนวะ
แย่ละไปชุบเด้อ
เฮ้ยมาดึงหน่อยมาดึงหน่อย
ตาดูไว้นะตาดูไว้ เฮ้ยมันไปออกอีกหลุมเปล่าวะเดี๋ยว
มาเดี๋ยวตาเป็นเดี๋ยวตาเป็นผู้ปกครองให้
เอ้ยมันจะออกไม่ได้มันจะออกไม่ได้
2,000 years later.
เฮ้ยเหี้ยกูตก
เฮ้ย
ไปเหี้ย
โอ้ยทำแผนพัง
เฮ้ย
โจโง่อีก
หมดเลย
ใจคอไม่ดี
แล้ว
โอ้โชว์โง่เกินนะลุงอะ
เออ
เหี้ย
ทำเต็ม
อยากหยาดว่าลงไปพร้อมกัน3 คนน่ะ
ป่ะป่ะ <laughs> ตายห้าวเลย
ได้เหรอจะได้เหรอ เอาดิ
เติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อนครับถูกกำลัง
เดี๋ยวให้ ใครนำ 5 4 3 2 1 go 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 go
แป๊บนึงอย่าเพิ่งปาเดี๋ยวปาระเบิดไฟลงไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
โอ้เฮีย
2,000 years later.
เรามารับมาเมื่อกี้ไปดูเออ ไลฟ์ลุงมาเออใช่
อ๋อฝั่งนู้นไปแล้วหรอ
ไลฟ์ลุงโคตรตึงอ่ะ
ไป
เชี่ย
โอ้ยเหี้ย
เอาไงเอาไง
โอ้โห
ใครจะกล้าไปสภาพแป๊บนึง
พ่อเราไม่เอาพ่อออกเถอะ ออกเถอะ
มาอยากรู้มันมีคนเหรอ
ออกเถอะ
อ้าว ไปดิ
ไปดิเฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเบอร์หนึ่งมึงไปไหนอะมึงไม่มา
เดี๋ยว ระเบิดไฟมันจะดับ
เฮียขึ้นไปก่อนกูอีก แล้วใครแย่ง airdrop กูมีเรื่องอะบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย
โอเค โอเคกูเชื่อ
ใครเก็บ
ใครแย่ง airdrop กู
เอ๊ะมีเรื่อง
คนแรก
มีเรื่องอะ
เลยฮะ
คนหล่อ
เฮ้ยกู
โอ๊ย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 
ใครเก็บคนแรกคือคนหล่อโอ้ยตาใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว้
ตา
ลุงตายลุงตายลุงตาย
าวช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มือคนสั่น
เอาแย่ละแย่ละแย่ละอ๋อ
แย่แย่แย่ละ
แต่ใคร
โต้เคสแล้วกูไปละ ไปละยาว
ตาย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนมาก่อน
นี่ไง
Watch out!
ไอ้เหี้ยแล้วแย่ง airdrop กูด้วยมึงเหี้ยอะไรมึงอะ
เจ๊ คนกี่ครั้ง
อยู่ไหน mark เราได้ไหม
อะไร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 มึงอะไร
mark มันอยู่ไหน
นี่มันอยู่โหนกนี้เนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยโหนกเนี่ยเนินเนี่ยเนินอะไรอะ
Watch out! Marked a location.
เนินนายบอดดี
ไม่น่าเห็นนะ
เนินหีเอ้ย
เนิน
หนึ่งภูมิพล
ไอ้เนินเหี้ยอะไรนะมึงพูดอะไรอะ
มันคือบัวขาวครับพี่
เนินหิน
Watch out!
หนึ่งภูมิพล
โอ้โหเป็นไรบอกว่าเนินหิน
โดนเม็ดหนึ่ง
อย่าละใครมีสโมกป่าให้ดีขอร้องอะไรโอเนไกชิมัสงานนี้ต้องเสี่ยงดวงแล้วไม่ต้องละ
โดนเม็ดหนึ่ง
ปาไปให้แล้วหนึ่งลูก
ไอ้เหี้ยแล้วป่าละ
คนมีบุญมักจะรอดรู้ป่ะเขาบอกไว้
ปาไปให้หนึ่งลูกแล้ววิ่งตามมาเลยวิ่งตามมาเลยวิ่งตามมาเลย
โอ้กูป่าได้ไอ้เหี้ยไปทัน
อ้าวแล้วเรียบร้อยมาโดนหลังเข้า
ได้เฮียเลยแหละ
แตกไปซะ
อ่ะสวยดี
โอ้
แพ้เลย
จอกใจเย็น
ทำไมมันโคตรตึงเลยปะ
อย่าให้ลูกพี่กูโมโหนะโมโหเดี๋ยว
ด้านหลังด้านหลังมี
วิ่งไล่
airdrop เอาเปล่าเอาเปล่า
เฮ้ยแล้วเฮ้ย
ลัดคิว
ด้านหลังมี airdrop
เดี๋ยว
สวยสวย
เฮ้ยเกิน
เกิน
เกิน
อู้เบี้ยว
ไปอะเปล่า
ลัดคิวคมคมสาวชอบอ่ะ
โอ้ย
อยากทำอะไรที่มันแบบแอคสาวแล้วสาวชอบอะไรเงี้ย
ทำไงดีวะ
เอ้ยตาไปไหนเดี๋ยวน็
อืม
เล่นเอเลนดอร์
อกตาเดี๋ยวน็อกตา
ทำทรงครับ
มีวิธีป่ะวะ
อย่าไปตา
เฮ้ยยังไม่ไปเลยใจเย็น
นี่ดีครับ
เฮ้ยแล้ววงมาหาเราโว้รับฟรีๆเลยเนี่ยรับฟรีๆเลย
เฮ้ยกูไม่มีตะโมงนะ
เราแคมป์เลยเราแคมป์เลยเราแคมป์เลยแคมป์เลยแคมป์เลย
ออมนี่เลย
มึงอะแคม
นี่
แคมปิ้ง
แคมป์หน้า
คนจริงเข้ามาแคมป์ครับ
โทษครับพี่โทษ
คนจริงเข้า
ไป
พี่ปืนลั่น
แคมปัส
อยู่ไหนวะ
ปืนลั่นขอโทษขอโทษ
ไอ้บางจังวะไอ้ปืนลั่นเนี่ยเออ
เฮ้ย
บางก็บางเกะกะกูโคตรเกะกะ
เอ๊ะ
มีวิธีทำวิธีแอคโชว์สาวทำไงให้สาวชอบป่ะพี่ พอจะ
โชว์โต้ได้เข้าดูครับ
เพื่อทำให้ดูไงสาวชอบเลย
เออ
ผมตูดมึงนี่ถังเบียร์
เนียนกิ๊บอะ
โคโลกจิตอ่ะ
ได้มึงโชว์อีก
ชื่ออะไรวะเนี่ย เจ๊เจ๊เจ๊ยิงไม่โดนกันเลย
นู่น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 
กูรู้กระสุนมึงเยอะมึงก็แบ่งกูมั่งก็ได้อุ้ยเหี้ยและ
มันอยู่ไกลเกินไง
airdrop ตกข้างหลัง
กูจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้หิว
เพิ่งเห็นเหรอ
กูจะเอา โอ้ย
โอ้ยแย่แล้วมือสั่นว่ะ
แล้วมึงจะตามกูแล้วมึงหิวของเอ้ยโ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 อ้
ทำไงเนี่ย
อ่ะตายตาย
ย
อ๋อ
ตาย
โอ้ย
หลัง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 
ตาย เอาลุงไม่ตายได้ไงวะลุง
กูลุงโคตรอึดอ่ะแพ้ปะเนี่ย
เออ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมากลับมาเข้ามาเข้ามาไอ้เหี้ย
อันนี้นั่งคนเรือนั่งขวาครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยเอาลุงตายเอา
เอ้า
มึงไม่ดูเลย
ตายโง่โง่
ไปดูเฮียอยู่หลังขาจ้ะ
โอ้โห
เอาลุงตายแล้วเห
แย่ละ
อยู่หลังขาดูไงวะ
รอ
แล้วใครจะไปรู้ว่าอยู่หลังขาว
ลุงตรงเลย
โอ้หลังก็ยิงแย่แล้วโอ้
เรียบร้อย
โป ไอ้เหี้ยมันโป
เออโต
เออจริงไอ้เฮียมันอยู่ทางนี้
เว้ยข้างหน้ามีคนก็
ไอ้เหี้ยโบ
แต่กูอยู่
ไม่บอก
รับไม่
ขา
เว้ยตรงเย้
ได้ผมแม่